สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Lek Suchanat ช่วงครัวเล็กๆ เมนูนี้ทำเอาสามีฝรั่งหนีออกจากบ้านกันเลยทีเดียว ก่อนอื่นเราต้องเอาปลาเค็มมาล้างแล้วก็ตากให้แห้งสัก 15 นาทีก่อนเอาไปทอด เมนูนี้ต้องทำตอนสามีฝรั่งไม่อยู่บ้านเท่านั้น ไม่งั้นเป็นเรื่อง เมนูนี้ทำให้คิดถึงบ้านที่เมืองไทย ข้าวเหนียวร้อนๆกับปลาเค็ม กินตอนเช้าๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ เรียบร้อยเมนูข้าวเหนียวปลาเค็มพร้อมเสิร์ฟ ว้าว อร่อยมาก